สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่หาดปากเมงจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ พาครอบครัวมาพักผ่อน พาลูกสาวมาเที่ยวมาเล่นน้ำ ทะเลเล่นน้ำสระนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็หยิบ รองเท้าคู่นี้มารีวิวด้วยนะครับ เป็นรองเท้า ยี่ห้อ Health นะครับ รุ่น HiWings เป็นรองเท้าซิ่งจากเมืองจีนนะครับ ก็ คู่นี้น่าสนใจนะ ก็มีรายละเอียด อะไรเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ Health HiWings เนี่ย คู่นี้ จากการสวมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่น่าสนใจนะเป็นรองเท้าที่ วิ่งดีวิ่งสนุกราคาไม่แพงนะครับ มีรายละเอียดอะไรก็ นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตั้งแต่สเปคไปจนถึง feel การสวมใส่การวิ่งนะครับ upper ของเขาเป็นผ้าตาข่ายเป็นพลาสติกนะครับ เป็นเนื้อพลาสติก มีรูพรุนโดยรอบระบายอากาศได้ดีมาก ถือว่าทำได้ดีมาก นะครับ ส่วน ลิ้นรองเท้าเป็นแบบผ้ายืดนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศ ตรงนี้ก็ มันให้ความ กระชับพอสมควรนะ ไม่รู้สึกว่าบีบรัดเท้าเราจนเกินไป ส่วนเชือกก็เป็นแบบแบน นะครับ ส่วนรู runner loop ไม่มีมาให้นะ ไม่มีมาให้ โครงด้านหลังเนี่ยเป็น เหมือนจะเสริม แผ่นพลาสติก หรือโครงพลาสติกข้างในนะ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆเลย นวมบุข้อเท้า ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยล็อกข้อเท้า สักเท่าไหร่นะ จากการสวมใส่รู้สึกว่า เท้าเรา เคลื่อนขึ้นลงนะครับ ตอนวิ่ง นะ ส่วนแผ่น insole เป็นแบบบาง ติดกาวติดมากับตัวรองเท้าด้านในนะครับ ต่อไปเป็น โฟม midsole โฟม midsole หลักๆนะ feel หลักๆของคู่นี้เลย เป็นรองเท้าที่แน่นนะ เป็น รองเท้าที่แน่นให้ feel ที่ ยุบตัวน้อย แล้วก็คืนตัวไว มีอาการดีดเด้งที่รุนแรงนะครับ ชัดเจน เป็นรองเท้าที่ ดีดเด้งแรงมากนะครับ แล้วก็ส่วนแผ่นคาร์บอนเป็นแผ่นเต็มผืน ลักษณะจะเป็นแผ่นหยักนะครับ ถ้าเห็น จากด้านหน้ามันจะเป็นหยักขึ้นอย่างนี้แล้วมาตามแนวนี้แล้วก็หยักลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ลงรูปให้ดูว่าลักษณะแผ่นเขาเป็นยังไง ก็เป็นแผ่นที่แข็งนะ แข็งมากเลย แล้วก็ พอมาทำงานร่วมกับโฟมที่มีความแน่นเนี่ย ก็จะ ยังไงดีอะ <laughs> คือทั้งแน่นทั้งแข็งอะแต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุก feel มันดี แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า feel การวิ่งมันเป็นยังไงนะครับ คู่นี้ผมประทับใจนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็นแผ่น โอ้ขอโทษทีครับไม่ใช่แผ่น <laughs> เป็น ยางเอาโซก็เป็นลักษณะ pattern ของยางเอาโซรองเท้าวิ่ง super shoe จากประเทศจีนนะครับ จะทำมาลักษณะนี้เป็นยาง เต็มผืนเลย เรื่องความทนทานความยึดเกาะเนี่ย หายห่วงครับ หายห่วงเลย แต่ว่า จะไม่รู้จะใส่มาทำไมเยอะแยะนะใส่ตรงนี้ก็ใส่มาส่วนตรงเนี้ยมันไม่ได้สัมผัสพื้นสักเท่าไหร่นะแต่ก็ใส่มาแต่ก็ ถือว่าโอเคนะความทนทานก็ สูงแต่ก็จะเพิ่มน้ำหนัก ให้กับรองเท้าด้วย แล้วยิ่งมันเป็นรองเท้า racing เนี่ยแล้วไปเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยก็คิดว่า บางทีก็ เยอะเกินไปเนาะแต่ไม่เป็นไร ใส่มาแล้วก็โอเคก็ตามนั้นโอเคครับ ส่วน ไซส์ คู่นี้ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่อง drop ก่อนนะ drop คู่นี้ 4มิลลิเมตร นะครับ หน้าเท้า 30 ส้น 34มิลลิเมตรนะครับ มีน้ำหนัก 248 กรัม ราคาตอนนี้ ประมาณ 3,500 ถึง 3,600 บาท หาได้ตามร้าน pre-order นะครับ ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายใน ประเทศไทย ราคาก็จะอยู่ ประมาณนั้น ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ ส่วนไซส์ของคู่นี้ เรื่องนี้ยาวเลยคือ <laughs> มันเป็นไซส์ EU 45 คือรุ่นนี้เนี่ยมันทำมาใหญ่สุด EU 45 นะครับ ความยาวผมเอาไปเทียบกับคู่อื่น มันยาวประมาณ 28.5 เซนติเมตร คือปกติผมใส่รองเท้า 28 เซนติเมตร 10 US ถ้าเทียบเป็น EU ก็ EU 44 นะ แต่ว่า รุ่นนี้เนี่ยตอนแรกจะซื้อ EU 44 แล้วก็ อ่านดูรีวิวก็มีไม่มากนะในประเทศไทย เขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้รุ่นนี้มันทำออกมาสั้น แล้วมันต้องเพิ่มไซส์กัน แล้วทีเนี้ย ไอ้เจ้าไซส์ EU 44 เนี่ยครับพอไปเช็คมากับคนที่มีรองเท้าไซส์นี้นะเขาบอกว่ารองเท้ามันจะยาว คือมันเหมาะกับคนที่ใส่รองเท้ายาว 27 ถึง 27.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็โดยปกติผมจะใส่ 28 เซนติเมตร 27.5 เนี่ยใส่ได้นะ แต่ว่าคือ ใส่ได้ แต่ว่ามันไม่สบายเท่า 28 นะครับ ก็เลย ทำไงดีอะทีนี้ พอ 44 มันใส่ไม่ได้ก็ต้องไป 45 45 มันเป็นไซส์ใหญ่สุดก็ กล้าๆกลัวๆนะ แต่มันไม่มีทางเลือกอะครับ no choice เลยก็เลย ต้องเลือกมา 45 ปรากฏว่า มันใส่ได้อะ คือ เทียบดูกับรองเท้าคู่อื่นนะใน ช่วงความยาว 28 เซนติเมตรถึง 28.5 เซนติเมตรเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ยาวประมาณ 28.5 เซนติเมตรนะคือถ้าคนใส่รองเท้า ไซส์ 28 เซนถึง 29 เซนผมว่าใส่ได้นะ เพราะว่าผมใส่แล้วหน้าเท้ามันเหลือ ประมาณนี้ครับ คือคิดว่า จาก 28 เซนไปจนถึง 29 เซนเนี่ยใส่ได้ 28.5 เนี่ยได้แล้ว 29 เนี่ยผมว่าอาจจะ เหลือนิดนึงนะ ถ้าหน้าเท้าไม่บานมากเนี่ยถือว่าได้อยู่ ก็ การเลือกไซส์ก็ ลองเอา 2 ไซส์นี้ไปเทียบนะครับ เดี๋ยวผมจะลง โน้ตไว้ให้ตรงนี้นะว่า ไซส์ของ EU 44 กับ EU 45 เนี่ยมันเหมาะกับ เท้ายาวประมาณไหน แล้วก็ใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ แล้วก็ใส่ไซส์อื่นเนี่ยลองสอบถามกับร้าน pre-order นะว่า ลองทดไซส์ลองเทียบไซส์กันดูนะครับ บวกลบกันดูว่าควรใส่ประมาณไหน โดยส่วนตัวผมยังไม่แนะนำนะครับรองเท้าคู่นี้ว่า ถ้าคุณมีความยาวเท่านั้นเท่านี้ต้องใส่ความยาวเท่าไหนคือ มันเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ว่า ทำไซส์ออกมาแล้ว <laughs> มันอิงเลขอิงไซส์อะไรไม่เหมือน ชาวบ้านเขานะครับ ก็ สับสนนิดนึง แล้วก็ จริงๆมันผมหารูป size chart มาได้นะ แต่ว่า รูปมันไม่ค่อยละเอียดอะในอินเทอร์เน็ตข้อมูลอะไรมันมีน้อยนะ ก็เลยไม่เอามาลงดีกว่า แต่ก็จะ ลงรายละเอียดของทั้ง2ไซส์นี้ไว้ให้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น feel การสวมใส่ ก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะ โดยรวม ในส่วนของ upper เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย อาการรองเท้ากัดบาดเสียดสีอะไรไม่มีเลย คือใส่สบายมากนะ ก็จะมีแค่ ในส่วนของ นวมอะนวมบุ ข้อเท้าอะที่มันเคลื่อนตัวได้ ไปมา คือรองเท้าคู่นี้เนี่ยมัน oversize กับเท้าผมอะนิดเดียวนิดเดียวคือ ส่วนอื่นนะโอเคหมดเลยโอเคหมดเลย มีแค่ ส่วนนี้ครับที่ว่ารู้สึกมัน ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนึงคือ มันจะ เคลื่อนตัวมากตามความเร็วนะ ยิ่งวิ่งเร็วมากก็ยิ่ง เข้าเข้าออกออกมากนะครับผม แล้วก็ ความมั่นคงในการ วิ่งนะ ถือว่า ทำได้ดีมากคือ โฟมแน่นนะโฟมแน่นแล้วก็แผ่นแข็งแผ่นมันมีลักษณะเหมือน เป็นคลื่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันเรียบมันราบแล้วความรู้สึกเวลาเราเหยียบรองเท้าไปเนี่ยเหมือนเราเหยียบอยู่บนไม้กระดานอ่ะ แล้ว รองเท้ามันจะให้ความมั่นคงนะ มันไม่ไปซ้ายไปขวานะ มันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ แต่ว่า เวลาเราลงเท้ามันก็จะไม่ ยังไงอ่ะมันจะงอ แทบจะไม่ได้นะหรือได้ก็ได้น้อยเนี่ยมันจะลงไปทั้งเท้าเลยแล้วก็มันจะส่งไปข้างหน้าแล้วก็ทิศทางของรองเท้าเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้ามันไม่ไปซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นมันเป็นรองเท้าที่ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคือ คอนเซปต์แนวคิดอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะแต่ว่าโดยรวมนะ feel คือรองเท้ามันพุ่งไปข้างหน้าดีมันไม่ไปซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียแรงนะไปซ้ายไปขวามันไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็ มันโกง heart rate ได้ดีนะวิ่งใน pace ผมวิ่งประมาณ pace 6นะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจต่ำนะคือปกติ pace 6ผมวิ่งอยู่ประมาณ โซน2กลางๆไปจนถึงโซน2ปลายๆนะ บางวันถ้าร่างกายฟิตๆก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่า เนี่ยล่าสุดที่ไปวิ่งมามันวิ่งตกอยู่ประมาณโซน2ต้นๆนะ ถือว่าแบบ เฮ้ยดีอ่ะวิ่ง มันก้าวไปยาวหรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าพอดูนาฬิกาเฮ้ยแบบตกใจอ่ะทำไม heart rate เราต่ำนะก็ถือว่าเป็นคู่เป็นข้อดีของคู่นี้นะครับผม การยึดเกาะอะไรถือว่าดี ยางเนี่ยให้มา เต็มผืนแบบเนี้ยยึดเกาะดีนะยึดเกาะดีการทรงตัวอะไรดีการเข้าโค้ง นะเท โค้งเข้าโค้งเร็วๆดีมันมั่นคง นะครับการระบายอากาศบอกไปแล้วว่าดีนะครับด้านบนเนี่ยดีด้านบนส่วน upper เนี่ยดีแต่ว่า ดีมากนะขอใช้คำว่าดีมากดีกว่าดีมากๆเลยคู่นี้แบบ เย็นเลยอ่ะแล้วก็ ในส่วนของแผ่น insole มี ผมถือว่าดีนะถือว่าดีมี อมความร้อนเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าดีครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ดี ความมั่นคงนะขอพูดอีกหน่อยนึงคือ รองเท้ามันเสถียรนะมันไม่ไปซ้ายไปขวาแล้วก็มันมีโฟมที่แน่นมีแผ่นที่ แข็งนะแล้ว ผมรู้สึกว่ามันประคองช่วงกลางเท้าอะดี ช่วงกลางเท้าอุ้งเท้าอะประคองดีมันไม่ได้หนุนนะแต่ว่ามันประคองดีมันมีความแน่นมันมีความมั่นคงแล้วทีนี้ผมคิดว่า ถ้าคุณมี ภาวะเท้าล้มอ่ะล้มไม่มากนะผมว่าใส่ได้คือ รองเท้ามันมั่นคงอะครับอย่างที่บอกมันไม่ไปซ้ายไปขวานะมันไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วการเข้าโค้งอะไรเงี้ยเข้าโค้งเร็วๆด้วยนะดีรองเท้านิ่งเป็นรองเท้าที่นิ่งนะ มันเสียแค่ว่าตรงนี้อะครับตรงที่ นวมบุข้อเท้าเนี่ยมันเอาไม่ค่อยอยู่แล้วเท้ามันเคลื่อนไปเคลื่อนมาแต่ โดยรวมนะถือว่าดีนะครับ ส่วน feel ในการวิ่งนะ การทำงานของโฟมกับแผ่นนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของรองเท้าวิ่งนะก็คือ แผ่นมันแข็งนะแผ่นมันแข็งแล้วก็มันมีรูปทรงหยักๆอ่ะ แล้วบวกกับโฟมที่มีความแน่นโดยรวมนะโฟมแน่นแต่ว่า ช่วงส้นเนี่ยมันจะ นุ่มหน่อยนึง เอาเป็นว่าผมลองวิ่งทั้งการก้าวเท้ายาวก้าวเท้าสั้น ลงส้น ลงกลางเท้าแล้วก็ลงหน้าเท้านะครับ คือเริ่มจากวิ่งช้าๆก่อน ถ้าวิ่งช้าๆคู่นี้ คือไม่ว่าจะลงหน้าเท้าแบบไหนนะ ไม่ว่าจะลงส้นลงกลางลงปลาย จะก้าวสั้นก้าวยาว ไม่ค่อยสนุก คือมันเป็นรองเท้าวิ่งที่ถ้าวิ่งช้าเกินไป มันจะไม่ค่อยสนุก มันจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ คือ มันจะตอบสนองได้ดีต่อเมื่อมันมีความเร็วนะครับ ความเร็วที่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะสนุกอ่ะ มันต้องต่ำกว่าเพส6หน่อยนึงประมาณสัก 5:45 5:45 ลงไปนะครับ รองเท้าจะสนุกตอบสนองได้ดี คือถ้า อันนี้พูดถึง วิ่งด้วยความเร็ว 5:45 ลงไปนะ คือเอาเป็นลงส้นก่อน ลงส้นเนี่ยโฟมตรงเนี้ยนุ่ม พอนุ่มใช่ไหม แล้วก็ แผ่นมันแข็ง แผ่นมันแข็ง โฟมมันแน่น แล้วพอเวลาลงส้นเนี่ย มันจะรู้สึกว่า มันยุบไปนิดนึง แล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะเป็นไม้กระดานเลย แล้วก็มันจะตบ แบบเนี้ยลงไปเลย แล้วก็ เท้ากลิ้งไปด้านหน้านิดนึง แล้วก็ ส่งตัวออกไปนะครับ ส่วนการลงกลางเท้าก็ มันมีอยู่2รูปแบบนะที่ผมลองเทส ก็คือลงปึ้งแล้วก็เด้งออกไปเลย ก็โอเค แล้วก็ลงกลางเท้าปึ้งแล้วก็กลิ้งไปหน้านิดนึง แล้วก็เด้งออกไป อันนี้ก็โอเคก็ทำได้ดี แต่ว่า จะดีที่สุดคู่นี้นะ ถ้า คุณวิ่งลงหน้าเท้านะ คู่นี้ดีมาก ดีมากๆนะ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปบางคู่ที่ว่าลงส้นแล้วมันสนุกใช่ไหมมันนุ่มนวลอะไรเงี้ย แต่คู่นี้มันแน่นเด้ง แล้วก็ถ้าลงหน้าเท้านะ ฟีลมันอ่ะ คือพอลงปึ้งแล้วก็ไปเลย ปึ้งแล้วก็ผลักไปเลย แล้วก็ ผลักแรงนะครับ ผลักแรงมากๆ ผมมองว่า ถ้าลงหน้าเท้าอ่ะได้ประโยชน์เยอะสุด ลองมาก็ กลางเท้านะ แล้วก็ส้นเท้าตามลำดับ ยิ่งกดแรงยิ่งสนุกนะครับ คู่นี้คือเป็นรองเท้าที่ ต้องมีความเร็วนะ ถึงจะสนุก ถ้าวิ่งช้ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ผมขอสรุปข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของรองเท้าคู่นี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีคือคู่นี้มีราคาถูกเข้าถึงง่าย ประมาณ 3,000 กลางๆนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่วิ่งเร็วแล้ววิ่งสนุกนะครับ เร่งดีไม่รอรอบนะครับ กดกระชาก พุ่งดีนะครับ รองเท้า ให้ความเร่งที่ดีมากนะครับ เป็นรองเท้าที่โกงเยอะด้วยนะ ถือว่าโกง HR อะไรเงี้ยเยอะช่วยได้เยอะรองเท้า พุ่งไปข้างหน้านะ ไม่ไปซ้ายไปขวาคือ ตรงไปข้างหน้าก็จะไม่เสียทิศทางไม่เสียแรงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าออกแรงไม่เยอะนะ ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ออกแรงน้อยนะ คือออกแรงพอสมควร แต่ว่า มันไปได้ เหลือเชื่อบอกไม่ถูกแต่รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ให้ความโกงสูงนะให้ อาการโกงสูงนะสำหรับผมนะครับผมแล้วก็ สวมใส่สบาย โดยรวม upper ต่างๆเนี่ยสวมใส่สบายนะครับระบายอากาศดีถือว่าดีมากเลยระบายอากาศก็ ทำออกมาดีนะครับ รองเท้า มั่นคงนะมั่นคง ใครที่มีภาวะเท้าล้มไม่เยอะผมว่า คู่นี้ใส่ได้นะครับผมแล้วก็ มีความทนทานยางเอาโซเนี่ยให้มาเต็มๆเหลือๆเลยผมว่าใช้กัน ทนนะครับใช้กันทนทานหายห่วงเลย ส่วนข้อด้อยของคู่นี้คือ เลือกไซส์ยากนะครับอย่างที่บอกไปว่าไซส์เขาไม่เหมือนชาวบ้านเพราะฉะนั้นการเลือกไซส์อะไรก็ต้องหาข้อมูลกันให้ ดีนะครับ แล้วก็ ล็อกข้อเท้ายังไม่ดีพอก็คือไม่ว่าจะวิ่งด้วยความเร็วไหนก็มันมีอาการ ข้อเท้าขึ้นขึ้นลงลงนะครับคือยิ่งเร็วก็ยิ่ง เคลื่อนตัวเยอะนะครับ น้ำหนัก เยอะพอสมควร น้ำหนักของคู่นี้248 กรัม ไซส์ประมาณ 10.5 US นะครับก็ถือว่าเยอะนะของชาวบ้านเขาตกอยู่ประมาณ 220 230 กรัมคู่นี้เกือบ 250 ถือว่า เยอะกว่าชาวบ้านเขา ถ้าคุณชอบรองเท้านุ่มคู่นี้ไม่แนะนำนะ บอกไว้ก่อนเลยมันเป็นรองเท้าที่แน่นนะครับต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็สุดท้ายวิ่งช้าไม่สนุก ต้องวิ่งเร็วหน่อยนะครับถึงจะสนุกครับ อ่ะโอเคสำหรับ รีวิวรองเท้าคู่นี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Health HiWings ก็ สรุปอีกทีก็โดยรวมนะ ถ้าชั่งน้ำหนักกันแล้วจากข้อดีข้อด้อยเนี่ยสำหรับผมถือว่าเป็นรองเท้าที่ ยังไงก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีมากนะเป็นรองเท้าที่น่าใช้คู่หนึ่งนะครับผมก็ คงมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 นแล้วนะครับก็ที่หาดปากเมงก็ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับกับครอบครัวแล้วก็พบกันใหม่สำหรับ คลิปรีวิวต่อไปนะครับโอเควันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนด์ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ